ครับวันนี้จะมาสอนการติดตั้งกล้องวงจรปิด Vstarcam นะครับ cs64 เป็นกล้อง outdoor กล้องภายนอกนะครับ กล้องตัวนี้ติดตั้งนะครับ เริ่มต้นก็คือต้องไปโหลดแอปพลิเคชันของ iPhone นะครับ i แล้วก็4 i4 หรือ iPhone นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
Please use app to
ครับห
Please use app to configure Wi-Fi.
ลังจากที่เราโหลดมาแล้วครับ เข้าโปรแกรม iPhone นะครับ เราจะมีเครื่องหมายบวกนะครับสำหรับคนที่ ติดที่มีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็มีเครื่องหมายบวกขวามือนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ ให้ไปสแกนตัว QR code นะครับ อยู่ที่ตัว กล้องนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บก็ไปที่ ยืนยันความสำเร็จนะครับ กดต่อไปนะครับ ก็มีรหัส Wi-Fi อะไรชัดเจนนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ ที่ตัวกล้องนี้นี่ครับ ตัว Wi-Fi ชัดเจนที่บ้านเรานะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
แล้วก็ตอบตกลงนะครับ ยังถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเอา QR code นี้ไปที่หน้าจอหน้ากล้องนะครับ
Wireless is connecting, please wait.
เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียง connecting นะครับ แล้ว
Wireless connection succeeded.
ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องนะครับ มันก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ
จะให้ reset ไหม pause ก่อน reset มันได้วะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เพิ่มนะครับ นี่ครับ กล้องเครือข่ายหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็น มือของผมนะครับ นี่ครับกำลังขยับอยู่นะครับ ส่วนที่ขึ้นมาบอกว่าอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อคลาวนะครับ เปลืองตังค์นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ นะครับ นี่ครับ เปิดไฟ แล้วก็มีเสียงไซเรน นะครับ อันนี้นะครับสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ แก้ไขชื่อตรงนี้นะครับ เนี่ยแก้ไขชื่อกล้องนะครับปึ๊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 บถ้าจะแก้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สอนการติดตั้งกล้องนะครับ รุ่นนี้ครับ นี่ ราคาเท่าไหร่ครับพัน ซื้อที่แอดไว้เลยท่านเท่าไหร่200
1,200 บาท
โอ้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ